สวัสดีค่ะพี่น้องแม่เพิ่นได้ มา เอามาเบิ่งบาดนี้มาเบิ่งบาดนี้คุณชายเพิ่นสิต้ม
น้ำตาลใส่น้ำได้หำเลย
หน่อไม้ ค่ะพี่น้องหน่อไม้ป่า
ระวังมึงนี่ กูจะต้มกินได้
หน่อไม้โจดหน่อโจดหน่อโจด
ติ เอาสวัสดีพี่น้องแน่คุณชายหน่อโจด
ต้มน้ำเอาฝาเขาปิดลงไปมันต้ม
น่าเต้นขึ้นแยกแมวฟังเด็กไก่หน่อย
หลายๆนะยายมีแต่หน่อใหญ่ๆเพิ่นหาเป็น พี่ติ๋มได้ตั้งแต่ได้แหนงมัน
เพราะว่าน้ำแค่เต็มบ่
ฮะ
บ่น้ำไม่ได้ให้เต็ม ตั้งแต่เต็มหมดตั้งแต่เต็มนี่หำเต็มหรอบอก
เต็มแล้ว
เอาฝาหมอปิดละเอาฝาหมอมาตีคุณฝาหมอหน่อยได้ล้างไปน้ำ ตี
เดี๋ยวมันใส่
คุณฝาหมอหน่อยครับล้าง
นี่แต่หน่อใหญ่ๆป้าด มันออกอยู่นำอันเงามันน่ะบ่เป๊ะๆตีในกอมัน
ในก่อตัวล่ะ
น้อยโจทย์บ่ครับ
เปิดฝาหมอปิดเลย
แม่น
โจทย์มันก็หวาน
เดี๋ยวมันก็ยุบลงเองมัน
นั่น นี่ได้เฮ็ดกินเฮ็ดคู่มือได้นี่ ใช่ ยายจะเป็นคนแกงเหรอ
แล้วก็ตัวใจแม่ล่างให้กับแกงที่ละลูกแม่ล่างให้ แกง
ก็หาบ้างนี่
มะระจะพรุ่งนี้จะทำมะระยัดไส้ ต้มจืดมะระ ให้คุณยายกับคุณตา
เนี่ย
อื่นหมดแล้วคนนี้พ่ออิ่มได้หมด
พรุ่งนี้
เอออื่นพรุ่งนี้พอดี
เพราะว่ายายซื้อมาเอามาโชว์หน่อยสิ ลูกหนึ่ง15 บาท
15 บาทบ่น่ะ
15 บาทยาย
แพงไหนวะ
30 บาทของหน่วย
พอซื้อตัวละ
30 บาทถูกเหรอ
แพงเยอะ
แพงเหรอเนี่ย
เจ้าบาทสายยาย
ของไว้แต่30 บาทหำ
เออก็ทำนี่แหละ
30 บาทนี่
5 บาท
ถูกได้หลายยาย
เออ แต่ไปห้ามัน
ตาคือว่าแพง
เราไม่เคยซื้อ
จริงๆแล้วมันลูกหนึ่งไม่ถึง1 ยูโรนะ อ๋อ2 ลูกนะ
สองลูกก็ถึงโลแม่นบ่ แพงว่าโล
โลกลัวผมได้เลย2 ลูกนี่
โลนึงสิ80บ่จัก
2 ลูกนี่มันประมาณโลหนึ่งได้มั้งมันลูกใหญ่ พรุ่งนี้ทำมะระยัดไส้ต้มจืดมะระ เห็นวุ้นเส้นอยู่นิดนึงแล้วก็จะเอาวุ้นเส้นใส่ ตำพริกไทยรากผักชีนะ ต้มจืดนี่นะ เพิ่นมัก เพราะว่ามื้อนั้นใส่กระดูกหมูเด้เราบ่สวงเราไปซื้อหมูบดมา กระตาหาเห็ดแบบว่าคุณชายเพิ่นมีระบายมาลองปองแปงเด้อค่ะ
ไอ้แมวนี่
อันนี้แม่นหยังนี่นะ
ผักติ้วผักติ้ว
ผักติ้วผักติ้วเนี่ยมาจากนาแม่จันจิลาเนาะ
บ่มาแต่ป่าพุ่นล่ะ
มาจากป่าบ้านแม่จันจิลาปลูกไว้เลยเหรอ
บ่
ผักอีตู่
โทรศัพท์ก็จะสร้างไว้นะ
เรียบร้อยค่ะ
มานี่ไอ้เมียมานี่มานี่
พ่อก็กินข้าวกับแกงขี้เหล็กแล้วพี่น้อง
ไปเบิดมือชอบคำ
ไอ้เหมียวเหมียวมานี่มานี่
นั่นเห็นไหม ยายเขาบอกว่าไอ้ตาเขาบอกว่าแก้วมังกรแซ่บบ่พ่อ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
นั่นเห็นไหม มันแซ่บเมื่อกี้เห็นเขาขายกองละ20ผลไม้พี่น้องอยู่บ้านเฮาก็บ่แพงเด้
ยายมาแต่ใจฮักเอาจนหมดโคนเลย
กองละ 20 บาท 30 บาท
ไอ้เหมียวมานี่มา
พอซื้อเป็นโล
เหมียวมานี่มานี่
พอละสนุกซื้อไปตลาดจั่งใดอดบ่ได้เด้พี่น้อง นี่เด้อจ้าพี่น้องแกงเห็ดนะคะ ไหนก่อน อุ้ย
นี่คือผักติ้วผักอีตูผักนั่งตู ผักอีตูอีตูอีตู
ค่ะ
ถ้ามันเดือดยังใส่
ไปแนวใด
ยังไง
ฟ้าหมอต้นที่ใส่ฟ้าหมอในหน่อยตัวนี้
เด้ลูกใส่
ยายล้างให้อยู่
ลูกละอาลูกใส่หม้อเฮ็ดอัดหม้อเฮ็ด เดี๋ยวจะน้อยลูกเอาใส่คือเก่า
นี่ต้มหน่อไม้มาเด้อแม่บุญชูเด้อ กินต้มหน่อไม้อ้าวมันคือหม้อใหญ่
เขาค่อยห่อนเลยนี่ให้ดู
มา เบิ่งเบิ่ง ตอนนี้เราก็จะใส่ปลาร้านะครับเพราะว่ามันเดือดแล้วนะครับ นี่ นี่ มาถอยออกไป รอบนี้แซ่บแน่นอน
ใส่น้ำเยอะหรือเปล่า
อีตูอีตูอีตู ตูใส่หลายๆมันยังหอมยังหอมยังหอม แกงอีตูเด้อแกงอีตู
แกงเห็ดเขาใส่ผักกะแยงไหมคะ
โอ้โหเลยนะ
ฮะ
เห็นแต่แกงมาม่าแล้วใส่กันอย่าง
อืม อันนี้คุณยาย
หอมหอมหอมพี่ก้อยหอม
เขาแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กหรือแกงหน่อไม้เนี่ย คุณยาย เช็ดให้แล้วก็เปื้อน
จะเห็นยังกับเรา
หัวอะไรนะ
หัวไข่
หัวตะไคร้ตะไคร้
หัวสีไข่
ว้าว
หอมมาย่า
คุณแม่กินด้วยกันนะ คุณแม่แกงอะไรนะ อ๋อแกงหน่อไม้ใส่มะพร้าว
เส้น
ใส่แป้งนัวยัง
เฮ็ดมันยังบ่สุกคักมันยังกิน อีหยัง เอาติล่ะ
ใส่แป้งนัวมันจะออกเค็มนิดนึง แม่น้องภูมิทำอะไร
ช่องนึงนั่น
นี่ไงซองมันมีอยู่
เสียเฟบล่ะมันคือสีเขียว
เอาช่องนึงไปลง
ซองหนึ่งเนี่ย
กี่บาทวะเนี่ย20 บาทไม่10 บาทมันมีฟองอยู่10 บาท
เอามันมีราคาด้วยเหรอแม่น้องภูมิ
ไข่ไก่ก็เอาทีมเนี่ย
บ่ฮู้
เอาหน่ะก็เก็บไปเลยมันกินได้ให้มันไข่ไก่
โมเมนต์มันไข่ติ
เอาไก่ยายจอยไข่ไปนี่ได้มาเนี่ย
อีหยัง
เอาไข่
ไข่
เอาไปใส่ตู้ไปกินทอด
เบิ่ง
นี่เอาใส่ต้มนี่ ไข่เจ๊มันออกไข่ อุ้ย ไก่แจ้ต้มเลยต้มเลย
ลองก่อน
เอา
เอาอยู่บ่แกงเฮ็ดนี่
ไปแล้ว เอาแม่น้องภูมิมาเมื่อกี้นี่แม่น้องภูมิเห็นไข่เอาใส่นั่นเลย เออ
อีหยังพังพังพัง พุ่นทั้งพุ่นตอบ ทั้งพี่บ่ตอบเด้ ฮะ ถามเอาอยู่ว่าแกงเฮ็ดเหรอทั้งพุ่นทาน ยายเล่เป็นคนนาน
เอา พูดคุยกัน เขาคุยกันเขาคุยกัน คุยกัน นี่ มีไข่ทำไมสงสัยไก่มันมาไข่แถวนี้เนาะ โอ้ ไม่รู้ขวด ไม่รู้กระปุงอะไร เต็มไปหมด
มึงเอาถ้วยมาแบ่งให้ยายแน่นะ
เอาแกงเห็ดแบ่งไปให้ยายแหล่ก่อน เสร็จแล้วนี่
เบิ่งมายับไป
หมอเนี่ยเต้เอ้ย
ฮะ
หมอเขาเทียนนี่หมอเนี่ย
เอ้ยตีย่า
หมอเนี่ยหาไม่ได้เทียนหา
อย่าไปคายไหมให้มันสุกดีๆมันเพิ่งแกงอยู่นี่
เอา
ตาห้องมือเท่าไหร่ตามือเห็นสิเฮียง เห็นจังเทียง เทียงเลย เทียงหรอบอก
บอ
ไปละใคร
ใครอยู่ในหม้อหนึ่งแล้ว
เที่ยงบ่ ก็แล้วเนาะ ห้องว่าอันนั้นเด้ ทานมันโยบลงมันก็บีบลง
แกงเห็ด ตอนเย็น แกงเห็ดต้มหน่อไม้
Sorry sorry มึงสิมึงก่อน สุกหรือยัง ว่าไงกะสินี่กะสิ เอาเข้าไป แซ่บ ให้ละโงกนั่นกินเบิดปีแล้วปีนี้แล้ว เอ้า อือหือ บรุษเอาขอเลยยังไม่ได้ย่ำไหม เอาไป แซ่บเลยพี่ก้อยหิวข้าวแล้ว แซ่บแซ่บพี่น้องแกงเห็ดละโงกละงาก
ฉันไม่กล้ากินฉันกลัว มันจะหลุดเข้าคอ
มันลื่นเลย เนี่ยนี่เห็นไหมมาเนี่ย
มันกลัวฉันต้องเป่าก่อนนะ อย่าลีลา
มันฮ้อนมันฮ้อน
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้า แกงเห็ดเบิ่งเห็ดหนาคนกินแกงเห็ดพุ่นนะ พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
พักจงแม่พุ่มก่อนให้ยายแหล่
จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ขอบคุณกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ